ดูคลิปแล้วถ้าได้รับความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักผ้านะคะ หลังจากที่เราได้ถักเป็นจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ถ้าตามแบบที่สาวน้ำมนต์ถักนี่ก็คือ ยี่สิบแปด แถวให้เรานับตัว V นี่นะคะ ตัว V หนึ่งแถว X แถวที่สอง V แถวที่สาม X แถวที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด เนี่ยนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม จนมาถึงแถวที่ ยี่สิบแปด พอถึงแถว ยี่สิบแปด เนี่ย เราจะไม่ถัก X ลงในนี้นะ เราจะเริ่มทำคอ slope แบบนี้ค่ะ ปกติแล้วตรงนี้จะเป็นโซ่สามแล้วก็ X ใช่ไหมคะ ลงใน V ตัวสุดท้าย แต่ในแถวที่ ยี่สิบแปด นี้เราจะเริ่มทำ slope ขึ้น เราจะจบงานด้วยพอสองคอแล้วก็ลงไปใน V ตัวสุดท้ายเลยค่ะ ดึงขึ้นมาปลดสอง ปลดสอง ปลดสอง เราจะจบงานแบบนี้นะคะ ทีนี้แถวที่ ยี่สิบเก้า ให้หมุนงานกลับ เราจะเริ่มขึ้น slope ด้วยการไต่โซ่ขึ้นมานะคะ ไต่โซ่ขึ้นมาสามโซ่ ดึงผ่านค่ะ โซ่ที่หนึ่ง สอง สาม ไต่โซ่หรือเลื่อนห่วงนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราจะถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอสองคอ ทำ V นะคะ ทำ V ลงใน X แถวที่แล้วเลย ปลดทีละสองสามครั้ง ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม V ใหญ่นะคะ เราเรียก ทีนี้ก็ถักปกติเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ X ลงใน V หนึ่ง สอง สาม ขึ้นสาม แล้วก็พอสองคอลงใน X แถวที่แล้ว V ลงที่เดิม นี่นะคะ เราก็ถักปกติจนมาสุดแถวค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวฝั่งนี้ แถวฝั่งนี้นะคะ เราก็จะถักปกติเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ เราจะเน้นแค่ช่วงโค้งคอนะคะ เนี่ยตรง slope ตรงนี้ ให้เราถักไปจนสุดแถว เราได้ถักยาวมาจนถึงริมฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็จบตามปกติเลยนะ พอสองคอลงไปในโซ่สี่ ตรงริม จบด้วยโซ่สอง แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม นี่นะคะ แถวต่อไปแถวที่สามสิบ พลิกงาน ขึ้นงานก็เหมือนเดิมนะฝั่งนี้ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พอสองคอ ทำ V ลงใน X ตัวที่แล้ว ทีนี้ก็ทำ V ใหญ่ขั้นด้วยโซ่ห้า นี่ก็ถักตามปกติเลยค่ะ โซ่สาม X ลงใน V แถวที่แล้ว โซ่สาม ลงใน X แถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลายนี้นะคะ ถักเสร็จเร็วนะ เนี่ยติดใจเลย ถ้าใครมีสีเหลือบนะคะ ลองใช้สีเหลือบ หรือเป็นไหมที่ว่าติดดิ้นแมวถัก หรือไหมแมวนั่นนะคะ คงจะสวยเนาะ อันนี้คนถักไม่มีนะคะ ก็ใช้ไหมที่เรามีไปเลย ไม่จำเป็นต้องตามแบบเป๊ะๆนะคะ ใครมีไหมสวยๆ ก็เอามาพัฒนาได้ค่ะ นี่นะคะ ถักยาวไปจนถึง V ตัวสุดท้ายค่ะ ได้ถักแถวที่สามสิบยาวมาจนถึง V ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำคอ slope เหมือนฝั่งนี้ อ่า ตอนที่เราจบงานแถวที่ยี่สิบแปด เราจบด้วยพอสองคอใช่ไหมคะ ต่อไปนี้เราจะจบงานด้วย F นะคะ แล้วก็จะใช้โซ่สามในการพลิกงานกลับนะ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังใช้โซ่สี่ในการขึ้นงานอยู่นะคะ เหมือนเดิมปกตินะช่วงริม อันนี้เราพูดแค่ตรงช่วง slope ค่ะ จบงานด้วย F นะคะ ปักลงในโซ่สามในตัว V เลย F ตัวนี้แทนโซ่สามนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนงาน แถวที่สามสิบเอ็ด เราก็จะทำเหมือนแถวที่ยี่สิบเก้านะคะ ก็คือไต่โซ่ขึ้นมา ถึงโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เราได้โซ่สามเสร็จแล้ว เราจบด้วย F ใช่ไหม ต่อไปนี้เราก็จะขึ้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ความกว้างมันก็จะเหมือนกันกับ F นะคะ คอเราตรงช่วงนี้มันจะได้ไม่กว้าง หรือย้วยเกินนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็พอสองคอลงใน X ทำ V ตัวใหญ่ค่ะ ด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสองคอลงที่เดิม ทีนี้ก็ถักตามปกติไปเลย โซ่สาม X ลงใน V แถวที่แล้ว โซ่สาม สลับมาทำ V พอสองคอลงที่เดิม ถักยาวไปจนสุดแถวฝั่งนี้นะคะ เราถักยาวมาจนสุดแถวฝั่งนี้จบเหมือนเดิมนะคะ V ลงไปในโซ่สี่ ปลดสอง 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 ตรงริมจบด้วยโซ่สอง แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม พลิกงาน แถวที่สามสิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นงานด้วยโซ่สี่ แล้วก็ทำพอสองคอลงใน X แถวที่แล้ว ฝั่งนี้ขึ้นตามปกติเลยนะคะ ก็ถักตามลายไป V สลับกับ X นี่นะคะ ถักยาวไปจนถึง V ตัวสุดท้าย เราจะทำ slope ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราได้ถักยาวมาจนถึง V ตัวสุดท้าย เราจะทำ slope ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ จบด้วย F ปักเข็มลงไปในโซ่สามของ V แถวที่แล้ว ดึงไหมขึ้นมา ปลดสอง ปลดสอง เราจบงานแบบนี้ค่ะ แถวต่อไปก็เหมือนเดิม หมุนงาน แล้วก็ไต่โซ่ขึ้นมา จนถึงโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราไต่งานขึ้นมาหรือเลื่อนห่วงนั่นเองค่ะ จนถึงโซ่ที่สามนะคะ จะขึ้นงานแถวต่อไปนะคะ โซ่สามเหมือนเดิม เนี่ยเหมือนที่ผ่านๆมาเนี่ย แล้วก็ถักปกติค่ะ ก็คือพอสองคอหรือทำ V ใหญ่ลงใน X แถวที่แล้ว ขั้นด้วยโซ่ห้านะคะ ถักตามปกติไปเลย แล้วก็สลับมาทำ X ลงใน V แถวที่แล้วนะคะ แล้วก็สลับมาทำ V ลงใน X นี่ค่ะ ถักยาวไปจนสุดแถว พอถึงริมฝั่งนี้เราก็จบเหมือนเดิม แล้วก็พลิกงานกลับทำโซ่สี่วนกลับนะคะ จนมาถึง V ตัวสุดท้ายของตัวฝั่ง slope เนี่ย ก็จบเหมือนเดิมนะคะ ให้ถักแบบนี้นะคะ พลิกกลับไปกลับมาแล้วก็ทำ slope นะคะ ไปจนถึงแถวที่สี่สิบ พอแถวที่สี่สิบเนี่ย เราจะทำให้ตรงขึ้นไปเป็นหัวไหล่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตรงช่วงแถวที่สี่สิบค่ะ เราได้ถัก slope นะคะ ยาวมาจนถึงแถวที่สี่สิบ พอถึงแถวที่สี่สิบนี้ เราจะเริ่มหยุด slope นะคะ แล้วก็เริ่มถักตรงไปอีกสามแถวสี่แถวนะคะ สังเกตง่ายๆ ตรง V ใหญ่เนี่ยจะเหลือสอง V นะคะ ปกติเราจะจบตรงนี้ด้วย F ลงไปในโซ่สามใช่ไหม แต่แถวที่สี่สิบนี้นะคะ เราจะจบงานด้วยโซ่สาม แล้วก็ X ลงใน V เลย แล้วเราต่อด้วยโซ่สาม จบด้วย F นะคะ ลงในโซ่สาม เห็นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ของแถวที่แล้วเนี่ย ปักลงไปเลย ปลดสอง ปลดสอง นี่นะคะ งานเราก็จะเริ่มตรงขึ้นไปแล้วนะทีนี้ พลิกงานค่ะ แถวที่สี่สิบเอ็ด เราขึ้นงานด้วยโซ่สี่ ใช้โซ่สี่นะคะ ตามด้วยพอสองคอลงใน X นี่เลยค่ะ ของแถวที่แล้ว เริ่มทำ V ด้วยโซ่ห้า แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม X ถักปกติค่ะ โซ่สาม แล้วก็สลับมาทำ V ลงใน X แถวที่แล้ว หัวไหล่เราก็จะเริ่มตรงแล้วนะคะทีนี้ โซ่สาม X ลงใน V โซ่สาม ตรงริมถักปกตินะคะ โซ่สอง แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม หมุนงานกลับ โซ่สี่ พอสองคอลงใน X อันนี้แถวที่สี่สิบสองแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสองคอลงที่เดิม หนึ่ง สอง สาม X หนึ่ง สอง สาม พอสองคอลงใน X แถวที่แล้ว โซ่ห้า แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม X อันนี้ฝั่งคอ slope นะคะ เราจะดัดให้มันเป็นตรงๆ ก็คือโซ่สาม แล้วก็ F นะคะ เห็นไหมคะ ลงในตรงโซ่สี่ที่เราตีงานกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยค่ะ ปักลงไป นี่ค่ะ งานเราตรงหัวบ่าไหล่ มันก็จะเริ่มตรงขึ้นนะคะ พลิกงานค่ะ ขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พอสองคอนะคะ ลงใน X ตัวแรกตรงนี้เลย ดัดงานให้ตรงๆนะคะ แถวที่สี่สิบสามค่ะ เรากำลังถักอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่ห้าพอสองคอลงที่เดิม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สลับมาทำ V ใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักมาจนสุดแถวถึงริมฝั่งนี้แล้วนะคะ โซ่สอง แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม พลิกงาน แถวสุดท้าย แถวที่สี่สิบสี่ โซ่สี่ แล้วก็พอสองคอลงใน X ทำ V ใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสองคอลงที่เดิม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม คนที่เข้ามาใหม่นะคะ กดเข้าไปดู ลายเครือเขาหลงนะคะ อี พี ที่หนึ่ง ลงเมื่อวานนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม X นี่นะคะ จบงานตรง slope นะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ให้ F ค่ะ ลงไปในโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เลย จบงานแบบนี้ค่ะ ล็อกหนึ่งครั้งได้โซ่หนึ่ง ตรงนี้ตรงหัวบ่าไหล่คุณสามารถทำเป็นสี่แถวห้าแถวหกแถวก็ก็ได้นะคะ แต่สาวน้ำมนต์ต้องการประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดเก็บไหมให้เรียบร้อย เก็บซ่อนไว้ตามซอกโซ่งานค่ะ ให้เราถักแบบนี้เหมือนกันทั้งสองชิ้นนะคะ แล้วก็วางลักษณะนี้เป็นชิ้นหน้าซ้ายขวาค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยนะ ให้มีช่องเท่ากันทุกช่องเลยนะคะ เนี่ย วิธีนับง่ายๆนะคะ ทั้งหมดนี้สี่สิบสี่แถวใช่ไหม ให้นับแต่ตรงตัว V เนี่ย เห็นไหม V ริมเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ทั้งหมดจะได้ ยี่สิบสอง V นะคะ ถ้าเรานับปกติแถวก็จะเป็น V หนึ่งแถว แล้วก็ X หนึ่งแถว แบบนี้ค่ะ มันจะนับลำบากใช่ไหม ให้เรานับตัว V เลยนะคะ ยี่สิบสอง แถว ทั้งหมดจะได้ สี่สิบสี่ แถวค่ะ หลังจากที่เราได้ชิ้นหน้าเสร็จทั้งสองชิ้นซ้ายขวาแล้วต่อไปเราจะถักชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังนี่ถักง่ายหน่อย คือถักเป็นชิ้นเดียวยาวเลยนะคะ จำนวน สี่สิบสี่ แถวเหมือนกัน อ่า ส่วนความกว้างตรงนี้นะคะ เราก็จะคำนวณจากชิ้นหน้าเลย เราถัก ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ หนึ่งชิ้นเราถัก แปดสิบ ไม่รวมไอ้ตรงตีกลับนะคะ แปดสิบ บวก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ เราก็จะถักโซ่เป็นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ โซ่ค่ะ วิธีถักโซ่นี่ไม่ต้องบอกเลยเนาะ ของไหมเป็นวงกลมแล้วก็ถักไปเลยนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ โซ่ เราก็ได้โซ่เป็นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ โซ่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการถักแถวที่หนึ่งวนกลับมาจนถึงโซ่แรกนะคะ เอามือจับไว้ตรงโซ่ที่หนึ่งร้อยหกสิบค่ะ ถักไปโซ่ที่หนึ่งนี่คือจุดที่เราจะปักงานลงนะคะ แล้วก็ถักโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทนพอสองคอ ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ ทั้งหมดจะเป็นโซ่เจ็ดนะคะ แล้วก็พอสองคอ แล้วก็ทำการปักมาตรงโซ่แรกที่เราเอามือจับไว้นี่ค่ะ ดึงขึ้นมาปลดทีละสองสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เราจะได้ V ตัวแรกนะคะ ซึ่งลักษณะก็จะเหมือนกันกับตรงริมนะคะ ที่เราสอนไว้แล้วนะคะ แต่อันนี้เอามาฟื้นความจำนิดนึงเนาะ โซ่สาม แล้วเราจะสลับมาปัก X นะคะ ลงในโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ค่ะ โซ่สาม แล้วเราจะสลับมาทำ V ซึ่ง V ต่อไปนี้เราจะขั้นด้วยโซ่ห้า พอสองคอลงไปในโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็พอสองคอหรือพันเข็มสองครั้งลงที่เดิม ปลดทีละสอง สามครั้ง ทีนี้ก็จะสลับมาทำโซ่สามแล้วก็ X ลงในโซ่ห้าถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ ให้ถักสลับกันแบบนี้นะคะ ยาวไปจนสุดแถว ถักยาวไปจนสุดแถว เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงตัว V สุดท้าย ตรงจุดริมค่ะ เราได้ถักชิ้นหลังยาวมาจนสุดแถวถึงริมฝั่งนี้ จบแถวด้วยพอสองคอ แล้วก็ปักลงไปในโซ่ที่ห้าที่เหลือ ถึงโซ่แรกพอดี ปลดทีละสองสามครั้ง อย่าลืมนะว่าตรงริมเนี่ย สองข้างเลย เราจบด้วยโซ่สอง แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม ปลดทีละสองสามครั้ง จบแถวที่หนึ่ง จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ถ้าทำตามแบบนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบโซ่ เราจะได้ V ตัวใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เราจะได้ V ตัวใหญ่ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวค่ะ ต่อไปแถวที่สอง เราจะพลิกงานกลับ แล้วเราจะถักย้อนนะคะ กลับมาจนถึงสุดริมฝั่งนี้ เราจะขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พอสองคอ ข้าม V ตัวแรก ปักลง X แถวที่แล้ว ปลดสอง สอง สอง สามครั้ง ขั้นด้วยโซ่ห้า วิธีทำก็จะเหมือนตัวชิ้นหน้าเลยนะคะ เพียงแค่ชิ้นหลังนี่ถักยาวเป็นผืนใหญ่ๆไปเลย แล้วก็โซ่สามสลับมาปัก X ลงใน V แถวที่แล้ว โซ่สาม สลับมาทำ V ได้พอสองคอลงบน X แถวที่แล้ว สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมไปกดดูเครือเขาหลง อี พี หนึ่งนะคะ จะได้ต่อเนื่องกันค่ะ สลับมาทำ X ลงใน V โซ่สาม แล้วก็สลับมาทำ V ลงบน X แถวที่แล้ว นี่ค่ะ ถักสลับกันแบบนี้ยาวไปจนสุดแถว เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดริมฝั่งนี้ค่ะ เราได้ถักชิ้นหลังแถวที่สองยาวมาจนสุดแถว เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่สาม แล้วก็ X ลงใน V ตัวแรกเลย นี่ จบงานแบบนี้ ก่อนจะไปแถวที่สาม เราจะให้ดูข้อสังเกตนิดนึงนะคะ แถวที่หนึ่งเนี่ย ชิ้นหลังเราถ้าทำตามแบบนะ เราได้ V สิบเจ็ด ตัวแถวที่สองเนี่ยมันจะลงสับหว่างเห็นไหมคะ เราจะได้ V ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก มันก็จะได้ V สิบหก ตัวนะคะ แถวต่อไปก็จะได้ V สิบเจ็ด ตัว ต่อไปก็จะได้ สิบหก ตัว มันจะสลับกันแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันลงสับหว่าง นี่ค่ะ ที่มาของคำว่าเครือเขาหลง <laughs> ต่อไปนะคะ พลิกงาน เราจะถักโซ่สาม เราจะทำการขึ้นงานให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะ เพราะว่าวิธีทำก็จะเหมือนที่เราสอนมานะคะ ซ้ำๆกันทั้งตัวเลย แถวนี้นะคะ แถวแรกขึ้นยังไง แถวนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่นี่แทนพอสองคอ ขั้นด้วยโซ่สอง เป็นโซ่หกนะคะ แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม ดึงขึ้นมาปลดทีละสองสามครั้ง แล้วก็โซ่สาม สลับมาทำ X ลงใน V แถวที่แล้ว โซ่สาม สลับมาทำ V ลงใน X นะคะ แถวที่แล้ว V ในตัวเสื้อนี่ก็จะขั้นด้วยโซ่ห้าหมดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสองคอลงที่เดิม โซ่สาม X ลงบน V แถวที่แล้ว โซ่สาม แล้วก็สลับมาทำ V ลงใน X แถวที่แล้ว ขั้นด้วยโซ่ห้า พอสองคอลงที่เดิม นี่นะคะ เราจะทำ V สลับกับ X ยาวไปจนสุดแถวไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ ถักปกติ เดี๋ยวเราจะมาทำการจบแถวฝั่งนี้ให้ดู แล้วก็ขึ้นแถวฝั่งนี้ให้ดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราได้ถักแถวที่สามยาวมาจนสุดแถว เราจะจบฝั่งนี้ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะ สองฝั่งเนี่ย จบไม่เหมือนกันนะ ให้ดูฝั่งนี้จบยังไงก็ให้จบเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม จบด้วยโซ่สาม แล้วก็พันเข็มสองครั้งหรือพอสองคอ ปักเข็มลงในโซ่สี่ ของแถวที่แล้ว นี่ตรงนี้เลย ปลดทีละสองสามครั้ง ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ ตรงริม แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม นี่เราจบงานแบบนี้ จบงานด้วย V นะคะ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้จบงานด้วย X แล้วค่อยวนกลับมา ตอนพลิกกลับมาทำ V เห็นไหมคะ มันจะไม่เหมือนกัน ทีนี้แถวต่อไป หลังจากจบด้วย V แล้วเราจะพลิกงานกลับ แล้วเราจะถักโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พันเข็มสองครั้งนะคะ ข้าม V ตัวนี้นะ มาปักลง X หนึ่ง สอง สาม ถัก V ด้วยโซ่ห้า แล้วก็พอสองคอลงที่เดิม นี่ค่ะ งานมันก็จะมีแค่นี้สองลาย ถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ ข้อสำคัญเลยก็อย่าลืมว่าช่วงริมแค่นั้นเองค่ะ ที่ว่าเน้นเนี่ย เพราะว่าคนถักก็งงเหมือนกันเนาะตอนแรกๆ ทีนี้ทำถักไปถักมามันเออ มัน มันถักเพลินนะคะ ลายนี้ ขอให้เราแค่เน้นแค่ตรงช่วงริมแค่นั้นเอง แล้วก็ตอนขึ้นงานแค่นั้นเองเนาะ นี่ค่ะ งานก็จะมีแค่นี้ ถักพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ เป็นจำนวน สี่สิบสี่ แถว หรือจะให้ง่ายๆ จำง่ายๆเลยก็แค่นับช่วงริมนะคะ เนี่ยช่วงริมนับแค่ช่วง V เนี่ย ตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยถักไปเป็นจำนวน ยี่สิบสอง V ชิ้นหลังก็เหมือนกัน ยี่สิบสอง V หรือ สี่สิบสี่ แถวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตอนเราได้ชิ้นหลังเป็นจำนวนแผ่นใหญ่ๆ จำนวน สี่สิบสี่ แถวแล้วค่ะ